สิบนิ้วของกระผมขอพนมก้มกราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบแปดสิงหาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยลาวพัฒนาทุกงวดนะครับผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบแปดสิงหาคมครับเลขหกตัวออกหนึ่ง สี่ เก้า สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า สาม สี่ สี่เลขสามตัวบนออกสาม สี่ สี่ สาม สี่ สี่เลขสองตัวบนออกสี่ สี่ สี่ สี่เลขสองตัวล่างออกเก้า สาม เก้า สามฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบแปดสิงหาคมครับเลขหกตัวออกหนึ่ง สี่ เก้า สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า สาม สี่ สี่เลขสามตัวบนออกสาม สี่ สี่ สาม สี่ สี่เลขสองตัวบนออกสี่ สี่ สี่ สี่เลขสองตัวล่างออกเก้า สาม เก้า สามฟังอีกครั้งนะครับ